สวัสดีค่ะ มาพี่น้องสีผ้ามาแต่งตัวออกงานในมื้อนี้เด้อวันนี้งานกลางแจ้งนะคะ แบบว่าทรงไทยนะคะอ่ะทรงผมแบบเหมือนเหมือนกับแต่งงานอ่ะเหมือนทรงทรงผมแต่งงานเล็กๆนะคะ นี่อ่าเราก็มาจัดผมก่อนเด้อพี่น้องเด้อจัดผมให้มันสวยงามซะก่อนยังค่อยสิแต่งหน้านะคะนะเออเนี่ยอ่าเฮาก็วันนี้จะแสกกลางเล็กน้อยนะคะแสกกลางเล็กน้อยแต่ว่าจะเปิดหน้านะเปิดหน้าเปิดโหงวเฮ้งนะคะนี่แต่ว่าเราจะยีผมหน่อยนึงเพื่อความเพื่อความทุยทุยทำให้ผมมันมีวอลลุ่มแล้วก็เก็บให้เรียบร้อยนะคะข้างหลังก็เก้าสูงพี่น้องเก้ารัดสูงเหมือนหางม้านะคะข้างหน้าก็เป็นแบบนี้อันที่จริงจะรวบตึงไปได้ก็ได้คือกันละพี่น้องรวบตึงก็ได้สุดแล้วแต่คนมักนะคะนะแต่อุ๋ยอยากจะเฮ็ดแบบสี่นะพอหลังจากที่เก็บข้างหน้าเรียบร้อยแล้วเราก็จะมาทำผมข้างหลังนะคะเราก็จะมายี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 เด้อพี่น้องเด้อเออยี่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 แล้วก็แบ่งผมข้างหน้าไว้จักหน่อยพอให้ไปปกมันอ่ายี่ให้มันเป็นเป็นพวงนะพี่น้องเออให้มันเป็นพวงให้มันอยู่ทรงอยู่หยังสินะคะอ่ะพอเราเก็บทรงข้างหลังเรียบร้อยเราก็เอาที่ผมที่มันเหลืออยู่ข้างหน้าที่เราแบ่งไว้เอาพาดขึ้นไปนะคะแล้วก็คุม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 แผ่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 แล้วทีนี้ก็ติดกิ๊บค่ะที่รักติดกิ๊บแล้วก็ติดใส่เครื่องประดับพี่น้องนี้เห็นว่าอันนี้เป็นทรงที่ไอเขาเขาชอบทำตอนแต่งงานนะคะนะเขาชอบทำตอนแต่งงานทำเองก็ได้พี่น้องนะบ่ต้องหาต้องทรงต้องสร้างเราเฮ็ดเองก็ได้อ่ะแล้วผมเราก็มาแต่งหน้าบานให้นี่พี่น้องเอ้ยอ่ะลงรองพื้นแล้วก็ลงคอนซีลเลอร์ลงหยังก็ป้ายไปพี่น้องคะป้ายไปนะคะวันนี้งานกลางวันเราจะไม่ได้แต่งจัดนะคะจะไม่ได้แต่งจัดก็ลงคอนซีลเลอร์คอนอะไรก็แต่มันก็ต้องสวยอะบอสันทอเออมันก็ต้องงามต้องหยังค่ะนะอืมเนี่ยล่ะเราก็ต้องแต้ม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 ไปนะคือนี่อันนี้เป็นวัดวัดวัดตรงโกที่โก่งของคิ้วนะคะวัดที่โก่งของคิ้วเมื่อเมื่อได้ตำแหน่งแล้วเขาก็วาดไปพี่น้องเอ๋ยอยากได้โก่งอยากได้งามสำหรับเขาก็วาดไปนะคะใช้สอก็ได้ใช้ใช้สีน้ำสีแว็กสีหยังก็ได้เฮ็ดไปโลดเท่าที่มู่เจ้ามีพี่น้องบ่ต้องอีหยังมากมายเด้อพี่น้องนะนี่ความสวยไม่มีอะไรมากมายเป็นศิลปะชนิดหนึ่งเพราะเพราะไอ้เขียนจากดินสอแล้วก็มาลงสีลงสีไอ้เนี่ยพี่น้องคือไอ้อีหยังเกาะสีเข้มนะคะสีเข้มเข้มหางคิ้วนะคะอ่าเข้มหางจางหัวนะคะคิ้วหลังจากเสร็จแล้วเราก็มาปัดมัสคาร่าเพื่อทำให้คิ้วทุยทุยคิ้วแบบว่าฟูฟูฟ่องฟ่องสวยงามนะคะหลังจากที่เฮ็ดเรียบร้อยแล้วเขามาเก็บทรงคิ้วโดยการใช้คอนซีลเลอร์นะพี่น้องเพื่อที่จะทำให้คิ้วเรามีความเด่นความความโก่งความสวยขึ้นมานะคะเพราะว่าคิ้วเราต้องสวยที่รักคิ้วเราต้องสวยคิ้วมันเป็นมงกุฎของใบหน้านะคะหลังจากที่เรานั่นเรียบร้อยเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็มาลงตาพี่น้องอ่าเหมือนกันค่ะเข้มหางจางหัวนะคะลงหาลงหางคิ้วก่อนเข้มแล้วก็จางจางมาเรื่อยอยากได้สีหยังก็จัดเอาโลดตามที่สบายใจได้พี่น้องเด้อเอออ่าทีเนี้ย ก็จนมาถึง shimmer นะคะ shimmer สีสว่าง แล้วทีนี้ก็ละเลงพี่น้องเบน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 เออโอ้ยตายโอ้ยข่อยจับถือหางคิ้วข่อยหางหางคิ้วข่อยบินข่อยแต่งจักเบิดก่อนพี่น้องคิ้วเราต้องคมสวยจะที่รักนะเออเราเก็บคิ้วเราไปนะเออมือไปปลายมันไหมอืมไปที่นี่ก็มาละเลงคิ้วต่อพี่น้องละเลงคิ้วโตนะคะไม่ไม่ได้ให้ดูทั้งหมดนะคะนี่คือ finish look ที่ทำได้นะคะนี่ค่ะพี่น้องงามบ่พี่น้องงามบ่